เปาจ๋า ตัวร้อนๆเป็นไข้หรือเปล่า
เปล่านี่ไม่ได้เป็น
เป็นสิ
ไข้อะไรไข้อะไร
ไข้ที่ชนคนที่ใช่
ขนลุก
อุ้ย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  อันนั้นลาวหรือปัก
ลาวหรือปัก
นั่นลาวหรือปัก
ทำไม ไม่รู้จ้ะ
ลาวหรือปักรักหรือเปล่า
พอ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 นะพอนะมีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหม
ช่วงนี้ดูหน้าตึงๆขึ้นนะ
ตึง
น่าจะ
ตึงอะไรตึงอะไร
น่าจะมีบุญเยอะขึ้น
มีบุญเยอะขึ้นด้วย
ขอแบ่งบุญหน่อยได้ไหม บุญเคิร์บเบอร์คุณ
โอ้โหเดี๋ยวนี้แพรวพราวนะ มุกนี้มาจากไหนเนี่ย
นี่เขาเลิกจีบเลยไม่ต้องยิ้มแล้ว
เออ
ต้นแพรวพราวขนาดนี้ได้ข่าวว่าไปราชบุรีคราวนี้สาวๆเคลเลิมไปทั้งเมืองเลย
ไม่ใช่แค่สาวๆด้วยสาวแก่แม่ม่าเยอะขึ้นจริง
เล่ามาซิเล่ามาซิ
ก็ก็เยอะขึ้นครับ
นึกนึกไหมว่าจะ
ลงจากรถไปตาแทบบอด
โอ้
ทำไมน้ำหมากกระเด็นเข้าตา
เล่นมุกไปด้วยแต่จริงๆที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยเรามีภาพมายืนยัน
จ้ะ
กลับไปดูเลย
ขอบอกว่าพระเอกของเราฮอตจริงๆจะกระดิกกระเดียดทำอะไรหน่อยนี่ป้าป้าแม่แม่นี่เขาแซวตลอด
ถอดเสื้อก่อนป้า
เดี๋ยวยายไปอยู่ไปผัดในห้องแอร์ก็ไม่ได้
ถอดเสื้อยังขำ จ้ารอดูนะป้านะ
แม่ยงแม่ยกเนี่ยเขาชมเปาะเลยว่าขี้เล่นโดนใจป้าป้าแม่แม่มากๆเลยงานนี้ถึงจะร้อนจนเหงื่อตกก็ยังมีนารีอุปถัมภ์นะจ๊ะ
มาสิลูกแม่
ลุงเขาบอกว่าลุงเขาเอา
ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ ได้ไหมเล่าเออหากเธอหัวใจยังว่าง
มามามาช่วยกันทำอาหารกันต่อนะพ่อพระเอกของเจ และนอกจากจะมีตามสั่งสิบบาทแล้วที่นี่เขาก็ยังมีขนมหวานถ้วยละห้าบาทตบท้าย
ชอบกินเฉาก๊วย เฉาก๊วยห้าบาท
ก็แต่น้ำเชื่อม
นี่ห้าบาทถ้าเป็นรวมมิตรอะเท่าไหร่ก็ห้าบาท
อากาศร้อนแบบนี้กินเฉาก๊วยเย็นชื่นใจเป็นที่สุดเลยหรือจะกินรวมมิตรที่จะตักทุกอย่างรวมกับข้าวโพดวุ้นมะพร้าวเฉาก๊วยใส่รวมกันก็ห้าบาทขาดตัวและของกินราคาแพงที่สุดของร้านก็มีนะคะนั่นก็คือข้าวกะเพราทะเลสุกี้ทะเลคะน้าหมูกรอบอันนี้จานละยี่สิบค่ะแต่ถ้าคิดว่าราคานี้แพงมากไปก็มาหม่ำมาม่าผัดขี้เมาจานนี้สิบห้าบาทเท่านั้น
ใส่หมู
โอ้โหนี่กี่ห่อเนี่ย
ห่อเดียว
นี่ห่อเดียวเนี่ย ใส่อะไรเยอะแยะขนาดนั้น
ผัดมาม่าขี้เมาที่ใส่บะหมี่ทั้งซองตามด้วยเครื่องปรุงขี้เมาครบรสที่สำคัญรสเผ็ดจัดจ้านถึงใจลูกค้ามากเห็นหนุ่มเติ้ลช่วยทำช่วยขายจนเหงื่อซกขนาดนี้ก็ยังไม่หนำใจค่ะแฟนคลับบอกว่าขอให้พระเอกของเราไปเจอป้าป้าแม่แม่รอบหมู่บ้านซะหน่อยงานนี้พี่ปูลูกสาวป้าอ๋อยก็เลยจัดรถเปิดประทุนคันงามพาตระเวนขายข้าวห่อสิบบาทไปทั่วหมู่บ้านเลยล่ะค่ะงานนี้นะโอ้ยเจ๊เห็นแล้วก็อดหมั่นไส้ไม่ได้ก็ดูดูพอนั่งปุ๊บก็มีแฟนคลับกระโดดกางร่มให้ปั๊บเชียวโอ้ยพระคุณเอ้ย
ข้าว
มาขายข้าวครับ
มาขายข้าวครับ
สิบบาท
พี่ปูบอกว่าทุกวันพุธกับวันเสาร์จะมีตลาดนัดพี่ปูก็จะช่วยพ่อกับแม่ทำข้าวห่อละสิบบาทไปขายตลาดนัดค่ะซึ่งก็จะได้กำไรเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัวเลยนะคะ
หนูบอกเลยมีข้าวอะไรมั่ง
ข้าวหมูกระเทียมครับ กะเพราฮะ ผัดซีอิ๊วครับ หมูกระเทียมกับผัดซีอิ๊วนะครับ
ต้องจ่ายคนนี้หรือว่าจ่ายคนนี้หรือว่าต้องจ่ายคนนู้น
จ่ายได้ทุกคนฮะ
จ่ายขายหมดขายหมดด้วย
ยังขายไม่ทันหมดเลยพ่อพระเอกของเราก็ขอแวะไปเล่นกับสาวน้อยๆก่อน น่าเอ็นดู
เฮ้ย เฮ้ย มนุษย์ต่างดาวไม่มีอะไรกินนะกินกระดาษทิชชู่เล่นไปก่อนอะ เอาเลย ข้าวยังไม่ได้กินหรอกข้าวยังไม่ได้กินอะ
ยังไม่พอนะคะยังแอบหวานเสน่หาของกินฟรีกับป้าป้าแม่แม่อีกด้วยค่ะ
เปรี้ยวไหมฮะ เอา ลาบ ลาบมาแล้ว ครับ แถวนี้มีบ้านไหนขายทองไหม
ทองปี๊บะหมี่จ้ะน้องมาเร็วไปขายข้าวกันน้องเลยชิมแต่มะม่วง
ขอบคุณ
ให้มาขายของเนี่ยไปไปแอบซื้อมากินมะม่วงฟรีเขาเนี่ยดูสิ
ดูดิมะม่วงอยู่ที่มือใครก็รู้ บอกว่าเราไปแอบ หยิบของเราไปกินน่ะเฮ้ย
โอ้โห เป็นไงล่ะ
พอรู้ว่าเติ้ลจะไปนะที่ราชบุรีนะโอ้โหแฟนคลับ จังหวัดใกล้เคียงแห่กันมามาจากไหนมั่ง
มีด้วยเหรอ
มีจาก
จากจังหวัด
แม่กลอง
แม่กลอง
สมุทรสงคราม
มามารอมารอน
ครปฐมมารอที่ราชบุรี
พอรู้ว่าเติ้ลจะมาเท่านั้นแหละ
ตายแฟนคลับเธออายุมากสุดเท่าที่รู้เนี่ยอายุเท่าไหร่
ก็น่าจะเกือบเกือบเจ็ดสิบก็มีนะ
ยังน้อยยังน้อย
ของพี่มีมากกว่านั้นนะคะ
มีมี พ่อฉันเนี่ยพ่อฉันแปดสิบ
อ๋อแฟนคลับพี่
พ่อฉันติดตามงาน
น้อยสุด
แล้วน้อยเออน้อยสุด
มัธยมฮะมประมาณมหนึ่งมสอง
เฮ้ยหนูว่ามีเด็กกว่านั้นเชื่อป้าจริงๆจะพูดไปพูดมานะอย่าว่าแต่คนอื่นเลยค่ะ ป้าอ๋อยกับลูกสาวพี่ปูนี่แหละค่ะแฟนคลับตัวยงเลยรู้ทุกเรื่องแม้แต่เรื่องลับๆของโอ้ย
ของแต่คนเนี้ย
ของโอ้ยไม่รู้สิเอาไปยังไงช่วงหน้ามาฟังค่ะ
ช่วงหนูนิดพาชิมสนับสนุนโดยกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์
นี่แค่พี่เพชรมาช้านิดเดียวเนี่ยไม่รอกันเลยเหรอคะยังดีนะที่หนูนิดส่งแผนที่ให้พี่เพชรทางโทรศัพท์เนี่ยไม่งั้นล่ะท่านหลงทางสงสัยไม่ได้ทานแน่เลย
ว่าข้าวขาหมูมันอร่อยนี่คะหนูนิดก็เลยอดใจไม่ไหวกินไปนิดเดียวเองค่ะไม่อ้วนหรอกค่ะ
แค่สามจานเองเนอะไม่อ้วนหรอก
ส่วนคุณผู้ชมที่อยากมาลองชิมข้าวขาหมูเจ้าอร่อยก็แวะมาได้นะคะร้านแป๊ะตีโภชนาตั้งอยู่ตรงริมถนนสงประภาตรงข้ามโรงเรียนพระหฤทัยดอนเมืองเปิดให้ชิมกันตั้งแต่หกโมงเช้าถึงบ่ายสองโมงครึ่งเลยค่ะ
ข้าวขาหมูร้านเราเป็นสูตรน้ำใสไร้มันแคลอรี่ต่ำกว่าร้านทั่วไปเพราะเราจะกำจัดไขมันที่แทรกอยู่ในขาหมูออกจนเกือบหมดทำให้ได้ขาหมูที่กรอบนอกนุ่มในไขมันต่ำอร่อยถูกปากราคาก็ถูกใจจานละสามสิบบาทเท่านั้นเองครับ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งร้านที่ช่วยลดค่าครองชีพได้มากจริงๆครับเพราะว่าขายราคาไม่แพงและที่สำคัญใส่ใจในสุขภาพของผู้บริโภคอีกด้วย
อย่าลืมนะคะร้านอาหารถูกสะอาดดีอร่อยแบบนี้สังเกตได้จากป้ายหนูนิดพาชิมแบบนี้เลยค่ะ
สนับสนุนโดยกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์